พญาเอกะสัตตนาคราช พญานาคผู้ฟังเสียงร้องขอของมนุษย์ เทวนาคาองค์นี้นะคะ มีพระนามว่าพญาเอกะสัตตนาคราช ปัจจุบันท่านก็ยังอยู่ในเมืองนาคนะคะ ท่านได้มาสื่อกับอาจารย์ค่ะ ท่านแต่งองค์ด้วยชุดสีทอง เครื่องประดับเป็นเพชรทั้งองค์ อาจารย์จะขอเล่าประวัติท่านตามที่ท่านมาสื่อให้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่างไรก็รับฟังกันเพลินๆนะคะ เรื่องราวของพญาเอกะสัตตนาคราช พระราชโอรสของพญาสุริยนาคราช พญานาคผู้มีแสงพระวรกายดังแสงพระอาทิตย์ พญาเอกะสัตตนาคราช มีพระวรกายสีทอง แผ่ผังพานได้7เศียร เป็นบริวารพระวิษณุมหาเทพ มีวิมานอยู่เขาพระสุเมรุ ปกครองเมืองสันคีรีนคร ดินแดนทางตอนใต้ของอนุทวีปอินเดีย มีบริวารนาค60,000 ตน พญาเอกะสัตตนาคราช เคยจำแลงกายมาเป็นพราหมณ์หลวงอยู่ในวัง พระองค์ทรงเป็นครูสอนพระคัมภีร์ สอนคุณงามความดีและความเชื่อในพระเจ้า ให้แก่กษัตริย์ในโลกมนุษย์ นอกจากนี้ ท่านได้คอยจัดเตรียมพิธีศักดิ์สิทธิ์บูชาองค์พระวิษณุ ผู้ปกป้องคุ้มครองมนุษย์จากความชั่วร้าย ในสมัยก่อนมีหลายภพภูมิที่ทับซ้อนกันและเบียดเบียนกัน เช่น พญามาร ยักษ์ อสูรกาย ภูตผีปีศาจต่างๆ ล้วนมีฤทธิ์ เข่นฆ่ามนุษย์และทำลายสรรพสัตว์ เหล่าเทพเทวดา พญานาค พญาครุฑ จึงมักจะลงมาคอยปกป้องรักษามนุษย์ให้พ้นภัย พญาเอกสัตตนาคราชก็เป็นหนึ่งในทูตของพระเจ้า ที่จำแลงกายมาคุกคีกับมนุษย์ และคอยปัดเป่าภัยร้ายต่างๆ เมื่อวันเวลาผ่านไป มนุษย์ละทิ้งความอยู่อย่างผาสุก มนุษย์มีความโลภ เกิดการฆ่าล่าอาณานิคม ยึดหมายเอาเป็นของตน ผู้ปกครองเมืองต่างๆเอาแต่จัดทัพ ทำศึกสงคราม เข่นฆ่ากัน มนุษย์ละเลยความดี ละทิ้งความสงบสุข จนเกิดอาเพศครั้งใหญ่ เกิดสงคราม ความตาย การพลัดพราก ความอดอยาก โรคภัยต่างๆ พญาเอกสัตตนาคราชรู้สึกเอื่อมละอา และสลดสังเวชใจยิ่งนัก จึงนำกลุ่มพราหมณ์ซึ่งก็คือไพร่พลพญานาคของท่าน หนีกลับวิมานตามเดิม รอจนกว่ามนุษย์จะปรารถนาความสงบสุขอีกครั้ง แล้วร้องขอต่อท่าน ท่านจึงจะมาช่วยมนุษย์ผู้นั้น และนี่คือข้อความที่ท่านฝากไว้นะคะ อาจารย์กบอยากให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคุณงามความดี และนึกถึงพญาเอกสัตตนาคราช และอธิษฐานขอในสิ่งที่เป็นมงคล ขอโชคลาภวาสนาบารมี ขอความมั่งมี ขอให้พ้นจากทุกภัยและโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง